ก็วันนี้นะครับทางช่องนะครับก็จะมาชวนดูซีรีส์เรื่อง All That We Love นั่นเองนะครับซีรีส์นะครับที่จะพาพวกเรานะครับย้อนวัยไปกับเรื่องราวความรักในวัยเรียนนะครับที่มิตรภาพนะครับและความรักนะครับจะมาเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของพวกเขานั่นเองนะครับและนี่นะครับก็จะเป็นผลงานการแสดงครั้งแรกของคุณโอเซฮุนวง เอ็กโซ นะครับกับบทบาทพระเอกซีรีส์ครั้งแรกของเขานั่นเองนะครับโดยซีรีส์เรื่อง All That We Love นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของสองเพื่อนรักที่มีนิสัยและความชอบต่างกันสุดขั้วระหว่างโกยูที่รับบทโดยโอเซฮุนหนุ่มหล่อและนักบาสดาวรุ่งประจำโรงเรียนผู้แสนร่าเริงกับโกจุนฮีที่รับบทโดยโจจุนยองหนุ่มเนิร์ดหัวกะทิของโรงเรียนผู้หลงใหลในการอ่านหนังสือผู้แสนเงียบขรึมที่วันหนึ่งหลังจากจุนฮีป่วยหนักจนโกยูต้องบริจาคอวัยวะให้เขาตัวจุนฮีก็เริ่มมีพฤติกรรมที่คล้ายกับตัวโกยูมากขึ้นเรื่อยๆแถมยังกลายเป็นว่าตัวจุนฮียังมาชอบเด็กสาวที่ย้ายเข้ามาใหม่อย่างตัวฮันโซยอนที่รับบทโดยจางยอบินอีกด้วยทำให้เรื่องราวรักสามเศร้าวุ่นๆจึงได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง All That We Love นั่นเองนะครับก็หลังจากนะครับที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปทั้งหมด สี่ ตอนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ตอนสั้นของทาง ที วี อิง นะครับที่มาฉายทางวิวนะครับก็บอกว่าเป็นซีรีส์ที่มีทั้งหมด แปด ตอนนะครับตอนละประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีตอนสั้นๆดูเพลินๆนะฮะก็เรื่องราวมันเรียกว่าเหมือนจะดูง่ายๆนะฮะแต่จริงๆแล้วมันมีความซับซ้อนและน่าสนใจมากกว่านั้นนะครับมันก็จะเล่าเรื่องราวของตัวเอกสองหน่อของเรานะครับที่เป็นเพื่อนรักกันระหว่างโกยูที่รับบทโดยคุณโอเซฮุนกับตัวโกจุนฮีนะครับที่รับบทโดยโจจุนยองนั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองคนก็เรียกว่าเป็นเพื่อนรักที่มีนิสัยต่างกันสุดขั้วเลยถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะมีนามสกุลโกเหมือนกันแต่ว่าทั้งสองคนไม่ใช่ญาติกันนะครับแต่ว่าต้องเรียกว่าสองคนนี้รักกันยิ่งกว่าญาติยิ่งกว่าครอบครัวซะอีกนะครับตัวที่สองคนก็เรียกว่ามี character ที่ต่างกันอย่างชัดเจนเลยอย่างโกยูครับแน่นอนฮะหนุ่มหล่อประจำโรงเรียนนักบาสที่มีฉายาว่าอัจฉริยะผู้ที่มีความร่าเริงสดใสเป็นกันเองทุกคนคือแบบเป็นหนุ่มฮอตหนุ่มป๊อปของโรงเรียนที่ใครๆก็ชอบเขากับอีกฝั่งหนึ่งตัวจุนฮีนะฮะก็จะเป็นแบบหนุ่มเนิร์ดที่เป็นหัวกะทิของโรงเรียนเป็นแบบอันดับหนึ่งของชั้นอะไรประมาณนี้ที่เป็นคนที่เงียบๆเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะครับแล้วก็รักในการอ่านหนังสืออย่างมากเลยนะครับซึ่งในเรื่องราวมันก็จะเล่าไปเรื่อยๆครับว่าไอ้สองคนนี้ครับมันเนื่องจากนิสัยต่างกันสุดขั้วความชอบทั้งเรื่องอาหารเรื่องผู้หญิงหรือกิจกรรมต่างๆคือไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับแต่ว่ามันมาเริ่มเรื่องตรงที่ว่าวันหนึ่งฮะนักเรียนหญิงย้ายมาใหม่ก็คือตัวฮันโซยอนที่รับบทโดยคุณจางยอบินนั่นเองนะครับเข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้นะฮะและนี่คือครั้งแรกที่ทำให้สองหน่อที่เรียกว่าไม่เคยชอบอะไรเหมือนกันเลยเนี่ยมาประทับใจผู้หญิงคนเดียวกันนั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญเหมือนเรื่องราวมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนน่ารักน่ารักไม่ได้มีอะไรซีเรียสใช่ไหมฮะเปล่าครับเรื่องนี้ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเขามีการสลับการเล่าระหว่างอดีตและปัจจุบันครับอดีตก็คือปี สองพันหก ที่พูดถึงอยู่เนี่ยแหละครับกับปีณปัจจุบันก็คือปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่มีการพูดถึงตัว ดรโกครับที่เป็นจิตแพทย์ชื่อดังนะครับซึ่งดรโกเนี่ยมันก็คือหนึ่งในตัวละครหลักของเราเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าคือใครระหว่างโกยูกับโกจุนฮีนะครับเพราะว่าในเรื่องราวมันมีการพูดถึงเหมือนกับว่าเป็นนัยๆว่าเหมือนจะมีใครตายไปคนหนึ่งด้วยนะฮะเพราะว่าอีกคนหนึ่งไม่พูดถึงเลยมันจะเหลือแค่ตัวละครดรโกคนเดียวที่ทำให้เราสงสัยเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ดรโกเนี่ยคือใครกันแน่เพราะว่าตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าเพราะว่าหลังจากที่ทั้งสองคนเรียกว่า มีการปลูกถ่ายอวัยวะกันแล้วเนี่ยทำให้นิสัยของทั้งสองคนมันมีความคล้ายกันมากขึ้นด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนแรกเราก็จะสงสัยว่าแบบเฮ้ยจริงๆถ้าเกิดเป็นจิตแพทย์ที่แบบเรียนหมอเก่งได้ก็ต้องเป็นจุนฮีสิแต่จริงๆแล้วโกยูมันก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะจริงๆแล้วที่บ้านเขาพ่อแม่ก็เป็นหมอด้วยซึ่งมันก็ทำให้เขาสามารถตั้งใจเรียนทีหลังก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างและข้อมูลหลายๆอย่างทำให้ตอนนี้ก็คือยังเดาไม่ถูกเลยครับว่าไอ้ตัวดรโกนะครับที่เรียกว่ายังเหลือรอดอยู่เนี่ยเป็นใครกันแน่ระหว่างตัวโกยูหรือโกจุนฮีนั่นเองนะครับซึ่ง สิ่งที่ผมต้องขอชื่นชมก่อนเลยนะครับก็คือแน่นอนครับมันเป็นซีรีส์ที่มันดูง่ายมากดูแล้วแบบดูเพลินๆเลยครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับเราได้ย้อนเวลากลับไปตอนวัยเด็กอ่ะแล้วก็มีเรื่องราวของมิตรภาพความรักรักแรกแล้วก็ต้องมาเลือกระหว่างมิตรภาพกับความรักอะไรประมาณนี้ซึ่งหลายๆคนก็คงจะมีความรู้สึกร่วมกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องขอชื่นชมก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องนี้เขาขยี้คำว่ามิตรภาพกับความรักได้แบบลง detail มากๆเลยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกอะคือสองคนนี้มันเหมือนเป็นมากกว่าญาติมากกว่าครอบครัวด้วยซ้ำเพราะว่าเรียกว่าทั้งสองคนเนี่ยนอกจากในโรงเรียนแล้วที่เขาแบบเออคอยช่วยกันเรื่องการเรียนบ้างเรื่องการป้องกันจากนักเลงมากแต่แล้วจริงๆแบบแต่ว่าสองคนเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกันในระดับครอบครัวเลยเพราะว่าอย่างตัวโกยูเองก็เรียกว่าพ่อแม่ทำงานเป็นหมอใช่ไหมครับทำให้ไม่ไม่ค่อยมีเวลาทำให้เขาก็เหมือนขาดความอบอุ่นไปส่วนไอตัวจุนฮีก็เรียกว่าอ่าเป็นคนที่สูญเสียครอบครัวมาหลายคนแล้วทั้งพ่อแม่ทั้งพี่ชายนะครับก็จะเหลือแค่คุณย่านะครับที่อยู่กับเขาเนี่ยทำให้เรียกว่าชีวิตของทั้งย่าแล้วก็ตัวจุนฮีเองก็เรียกว่าแทบจะแบบไม่สามารถไปต่อได้แล้วเพราะว่าแบบเหนื่อยหน่ายกับชีวิตมากไม่อยากอยู่ต่อแล้วแต่ว่านี่แหละครับตัวโกยูครับที่เป็นเพื่อนของจุนฮีมันมาเติมกันตรงนี้แหละครับมันก็เลยกันว่า ไอ้สองบ้านเนี้ยมันมีความสัมพันธ์กันในระดับที่แบบเป็นครอบครัวกันที่เรียบร้อยแล้วสองคนแบบจุนเจือกันคอยช่วยเหลือกันคอยประคับประคองกันซึ่งเนี่ยแหละครับขยี้มาก <laughs> เพราะสุดท้ายก็คือกลายว่าสองคนนี้คนที่แบบรักกันยิ่งแบบญาติกันอีกเนี่ยต้องมาแย่งผู้หญิงคนเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมไม่ชื่นชมไม่ได้เลยนะฮะผมต้องยอมรับก่อนผมไม่ได้เป็นแฟนคลับของคุณเซฮุนตั้งแต่แรกแล้วผมเคยดูซีรีส์ที่เขาเล่นเรื่องแรกก็นู่นนะครับ Now We Are Breaking Up นะครับที่เป็นถ้าจะไม่ผิดเป็นน้องชายของหัวหน้านางเอกมั้งถ้าจะไม่ผิดนะทีนี้แหละพอมาดูเรื่องนี้ผมต้องยอมรับตรงๆเลยว่าผมโดนเซฮุนตกเฉยเลยฮะ คือคือเป็นคนที่แบบออร่าจับมากเรื่องนี้คือออร่าจับมากเป็นคนที่แบบดูร่าเริงตลกขี้เล่นผมพอเข้าใจแล้วแหละครับว่าแฟนคลับของคุณเซฮุนเขาชอบคนนี้เขาเพราะอะไรคือแบบพอมาดูเรื่องนี้คือแบบ โดนตกกระจุยนะครับแต่อีกคนนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวนางเอกของเราอย่างตัวจางยอบินนะฮะ ซึ่งตอนแรกผมก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมคนนี้ดูแล้วเฉยๆไม่ได้แบบโหนี่คือแบบผู้หญิงที่สองคนนี้มันมาแย่งจริงๆหรออะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าพอดูไปเรื่อยๆแล้วอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากครับแล้วยิ่งดูก็คือแบบยิ่งรู้สึกแบบอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมไอ้สองหน่อนี้ถึงชอบเพราะว่าเป็นคนที่แบบ เวลาจะทำอะไรด้วย character ของเธอที่หน้านิ่งๆไม่ค่อยสุงสิงกับใครแต่ว่ายิ้มให้แค่สองคนนี้เท่านั้นอ่ะมันก็เลยแบบว่าโอ้ไม่แปลกใจที่สองหน่อนี้คือแบบถึงชอบผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะครับก็เลยทำให้นะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง All That We Love นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวแบบโรงเรียนความรัก วัยรุ่นที่ดูง่ายๆเลยเป็นแบบซีรีส์แปดตอนที่ผมว่าน่าจะดูแบบแป๊บๆก็จบแล้วนะครับแล้วก็ดูเพลินๆด้วยนะครับเราจะได้มาดูเรื่องราวของ คู่เพื่อนรักสองคนที่รักกันยิ่งกว่าครอบครัวที่จะต้องมาเรียกว่าต้องมาเลือกกันระหว่างมิตรภาพกับความรักกับ เด็กสาวที่ย้ายมาใหม่นั่นเองนะครับโดยที่ในเรื่องนี้ก็จะมีปมสำคัญก็คือมันมีการเล่าถึงอนาคตนะครับที่มันจะเหลือตัวดรโกอยู่ซึ่งเราจะมารอดูว่าดรโกจริงๆแล้วคือใครกันแน่ระหว่างโกยูหนุ่มนักบาสนะครับที่ไม่ค่อยสนใจการเรียนเท่าไหร่กับตัวจุนฮีนะฮะเด็กหนุ่มเนิร์ดหัวกะทิของห้องที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ว่าใครคือดรโกกันแน่นะฮะและที่สำคัญก็คือแล้วอีกตัวละครหนึ่งหายไปไหนหรือเกิดอะไรขึ้นกับเขานะก็เป็นปมอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะหาซีรีส์แบบดูเพลินๆไม่ซีเรียสนะครับและยิ่งถ้าคุณเป็นแฟนคลับของคุณเซฮุนอยู่แล้วเรื่องนี้คือห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับก็ขอฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง All That We Love นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง All That We Love นั่นเองนะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็สามารถดูซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทางVIUเท่านั้นนะครับทั้งแปดตอนเลยตอนนี้มาประมาณสักห้าตอนแล้วนะครับก็เหลืออีกสามตอนรอดูรัวๆได้เลยนะครับก็มาทุกวันศุกร์นะฮะก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย